ก็ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยโดนหมด อุ้ยบัดเดียวแม่งเขาก็เหลือซุนเหมือนกัน ไอ้ ไอ้ห่ำเอ้ยเพิ่งตื่นก็บอกเออดิแม่ตอนเราพร้อมๆเนี่ยไม่ค่อยจะมีหรอกอีเวนต์ต่อยกับคนตึงๆเนี่ย ไอ้ห่ำ เออแม่งแต่ก็ได้อยู่นะ เหมือนจะไม่ไหวมึงจะฟืนมาเร็ว เฮ้ย
สวัสดีครับ
จะเหลืออะไรอืม อะไรไม่ไอ้โค้ยเขาคืออย่างที่เซิร์กบอกเว้ยเซิร์กเคยบอกแล้วว่าเซิร์กไม่ได้เก่งที่สุดเข้าใจป่ะอย่าเข้าใจผิดเราเป็นสายโลสาย roleplay เว้ยจะมาให้ต่อยทั้งวันมันก็ไม่ไหวเว้ยถ้าจะไปเจอคือบอกให้สายต่อยอ่ะมันยังมีคนเก่งๆกว่าเราอีกเยอะอย่าคิดว่าเราโนหนึ่งนะเว้ยบอกให้คือเขาเข้าใจป่ะคนที่อยู่ทั้งวันกับคนที่แบบเล่นแต่ เรื่องอื่นเงี้ยมันอยู่กับพวก ตึงๆไม่ไหวหรอกเข้าใจป่ะ เนี่ยถ้าถ้าคลาสสิกโดนเขาเลย เฮ้ย ถ้าคลาสสิกอะปุ๊บ ลงเขาเลย ใช่คือคือต้อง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 คิดก่อนเว้ยตอนเนี้ยอย่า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 พี่เคยบอกแล้วว่าอย่าอวยพี่โนหนึ่งไม่ใช่เว้ยคือ เขาอยู่ทั้งวันเข้าใจปะเขาคนที่เล่น เอฟ พี เอส ทั้งวันกับคนที่แบบยิงบ้างไม่ยิงบ้างเงี้ย เออเออ
เอ้ยโทษครับโทษที
โอ้ยแต่ถ้าผมคลาสสิกคือผมโดนยับเลยนะ โอ้ย เนี่ยเนี่ยอันนี้คือคลาสสิกพยายามจะคลาสสิกใส่เขาเว้ย เนี่ยเขาไม่ได้สายคลาสสิกเขาโดนดึงหมัด เขาก็เซละ เนี่ยเห็นนะ เขาไม่ได้สายสายก่อแตก เนี่ยเขาโดนผมดึงแล้ว เนี่ยเห็นนะ ถ้าคลาสสิกเขาเขาผมน่าจะยาวเลย เฮ้ย ถ้าคลาสสิกโดนเพื่อนเพื่อนเองยับอะบอกให้คือถ้าถ้าไม่ดึงหมัดอะ โดนยับแบบยับเลยนะ
เออ
อืม
ไม่ยังไม่ชินเลยว่ะเพื่อน <coughs> ไม่ได้ซ้อม
ต่อยพอหอมปากหอมคอดีกว่าเพราะตัวตึง เขาเขาเขา ต่อยเยอะไม่ได้เดี๋ยวอาย เพื่อน
สามสี่วินก็ได้เพื่อนขำๆ
เพราะ
เริ่มเริ่มอยากลองคลาสสิกอะที่เนี่ยลองลอง
เอาโอ้โห ได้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 เอออันนี้ก่อแตกไม่ก่อแตกเราก็ถนัดไงเขาเขาคลาสสิกไงถ้าคลาสสิกกูก็โดนไงใช่ผัดกันเท่บ้างมามาคลาสสิกบ้าง
สามสาม สาม ได้ได้ ลอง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 สามวินพอครับสามสี่วินพอ
ได้ได้ไม่ไม่เอาเยอะเดี๋ยวอายสองพอ คลาส
ได้ครับได้ได้ได้
ไม่ก่อแตกนะโอเค กูไม่ได้เล่นแน่เลยเฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวแม่งต่อยเดี๋ยวนะ อ๋อ ไอ้ตักเล่นบ้าง โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้แจ๊คกูตุนไอ้แจ๊ค ไอ้แจ๊ค ไอ้แจ๊คกูตุน
<laughs> หลายคลาสสิกไง
เออถ้าคลาสสิกไม่ไหวก็มาลอง คลาสสิกต้องให้ไอ้หย่อยเว้ยไอ้พวกไอ้หย่อยไอ้ก๊อตเล่นเลย
อืม
อันนี้ไม่เล่นคลาสสิกอะ
ก็อยากลองอะ ต้องเดี๋ยวเราหาก็ได้
ไอ้แจ๊ค มาดิมาดิไอ้เซิร์กเฉิดไอ้เซิร์กเฉิดไอ้เซิร์กยับไอ้ต้องกูหลุด มาดิมาดิมาดิไอ้เซิร์กเฉิดไอ้เซิร์กต้องเถอะได้ถอดสักแมตแมตแมตไอ้เซิร์กก็ได้ถอดสักแมตสักแมตสักแมตไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กยังไงโอ้โหไอ้เซิร์กโดนแผลเหลี่ยมนี่ มาดิมาดิ มาดิกูทุนกูทุนกูทุนกูเอาคืนมาดิ กูทุนอีกแล้ว ตอนนี้หมัดกูพุ่งเกินมึงช่วยมาหยุดกูทีอย่ามัวแต่น้ำลายเพื่อมาหมัดกูทีนะ มาดิมาดิกูโดน แม่ แม่ แม่
เออสวัสดีครับพี่
ตอนนี้กูช่วยพุ่งเกินมาช่วยกูหยุดกูทีกู Winterfell มึงช่วยกูหยุดกูทีนะ อย่ามัวแต่น้ำลายมึงช่วยมาหยุดกูทีดิ
ต่อยเหรอ ได้
เฮ้ยขาใจวะเพื่อนอีกสักรอบ ไอ้ดูตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นไอ้แจ็คขาใจวะ คลาสสิกมันก็แค่มา อีกสักรอบ ตอนนี้ไอ้เซิร์กพุ่งเกินต้องหมัดเอ็นสู้เว้ยรอบเนี้ยมาดิมาดิกูซุน
มาดิแอด
กูซุนแอมาดิตอนนี้กูพุ่งเกินมาช่วยมาหยุดกูทีนะกูหลุด
<laughs>
กูโดนอีกแล้ว แล้วกูโดนไม่หยุดแล้วกูโดนไม่หยุดมากูคืนกูคืนจังหวะนี้กูคืนดึงหนึ่งจังหวะแล้วซัดแล้วดึงอีกหนึ่งจังหวะหมัดบูลลี่ยังไงยังไง ยังไงเสียสมาธิโอ้ยกูโดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว กูโดนไม่หยุดกูโดนไม่หยุดโอ้ย โอ้ย โอ้ย กูลืมบัตรไว้บ้าน โอ้ยกูตุนโอ้ย
เออตามไปใหญ่ก็ไทยถ้ามันสายคลาสสิกอะ
แล้วกูแตก เอ้ย มันควรจะสายการเนี่ยไม่ได้ เอ้าไม่ได้ไม่ได้เราสายเราสายเราสายสงครามเว้ยเข้าใจปะก่อแตกมันเอาไว้เล่นกับสงครามเว้ยเออแตกเลย
เออเออเออ
ว่านะกูเป็นโนนหนึ่งก่อแตกเหมือนเดิมดีละ
<laughs>
ว่าคลาสสิกหมัดหมัดเวลาแบบว่าบัมกันหมัดมันเร็วกว่าใช่ปะนาย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออหมัดแบบแม่งแม่งแม่งดึงจังหวะโคตรเอาเลย
หมัดมันจะมันจะแข็งครับขามันจะแข็งไอ้พวกที่เล่นหมัดคลาสสิกเก่งๆมันจะพุ่งครับหมัดมันจะพุ่ง สังเกตอะเวลาบัม คือ บัมอย่างเงี้ยมันจะพุ่งหมัดมันจะพุ่งก็คือมันมันบางคนเขาคิดว่าหมัดหมัดเราง้างแต่มันไม่ได้ง้างครับโดนพุ่ง
อืม
หมัดคลาสสิกมันจะมีทริคอยู่หมัดพุ่ง
ไม่ไหวไม่ไหวเซิร์ฟต่อยแต่ก่อแตกอะ
แต่ก่อนเซิร์ฟเราก็เป็นคลาสสิกใช่ปะ
อืมก็ตอนนั้น ตอนนั้นเซิร์ฟก็โดน ก็คลาสสิกอะไม่ได้เก่งมากเพราะว่าเล่นก่อนแดกมา
หมัดช้ามันโคตรหน้าเหมือนหน้าเหมือนไส้อะ
คลาสสิกบัตรช้าไม่ได้ดิ
ใช่หมาช้าไม่ได้โดนเพื่อน
หมัดช้าโดนใช่
โดนยับดิ มันดีมันดีมันดี
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ก๊อตไก่ใหญ่อยากลอง
ได้เพื่อนได้
คลาสสิกอะมันต่อยมันเป็นสายคลาสสิกอะคนนั้นอะ
ได้ครับได้ได้ได้
ก็กอดแตกกอดแตกก็สู้ได้
แต่มันต้องเจอไก่ฮาร์ดต้องถ้าเล่นเกาะแตกต้องเล่นไก่ฮาร์ด
ใช่ครับต้อง ต้องต่อยกับฮาร์ดเขาแต่ผมไม่ชอบเนี่ยไม่ได้ซ้อมเลยไม่ไม่ได้เล่นเลยเป็นเดือนแล้วอะก็แต่
อืม
มีลูกสายเลยวะ
คลาสสิกต้องเล่นกับลุงเว้ยคลาสสิกอะลุงอะได้อยู่
อืม
ลุงอะเก่งอยู่นะบอกบอกให้คลาสสิกอะ
เขาบอกว่าอย่าไปยีใบเฮียอะไรของมันวะ ยีใบ <laughs> ไอ้นี่ติดแบบไอ้นี่แล้วติดติดสิ่งผิดกฎหมายแล้วอันนี้เอาแล้ว
เออไม่เราอีกอย่างเราอะต่อยได้คลาสสิกอะแต่คือเราวางมือจากคลาสสิกมานานเข้าใจปะ ไม่มีคือเอาพวกเนี้ยมัน
มันมันเดี๋ยวมันมามันนอนบ้านเดี๋ยวต่อยต่อยเล่นกันก็ได้นะแบบเราแตกอะไรเงี้ย
คือต้องเข้าใจเว้ยว่าสายเนี้ยมันเอาเป็นเอาเป็น สายเนี้ยมันเอาไว้แข่งเข้าใจปะแข่งในที่นี้คือชิงเงินรางวัลเงินนอก โอ ซี
ข้าวอยู่ตอนเนี้ย
คือเราเราจะไปชิงทำไมอะเราแค่ stream เกมเราก็ไม่มีเวลาแล้วเข้าใจปะจะให้ไปแข่งหาเงิน job เสริมมันก็ไม่ได้แต่เกาะแตกอะมันใช้ได้จริงเข้าใจปะ แจ็คเกาะข้าวดิ คือเกาะแตกอะมันใช้ได้จริงเว้ย ไอ้แกเห็นปะเราเล่นเกาะแตกกับเขาเราก็ได้ ขอข้าวหน่อยมีไหม หกข้าหนึ่งน้องอ้าวเพื่อนขอบคุณครับ <coughs> คือเกาะแตกมันเอาไว้แบบใช้อ่ะ ใช้ใช้ใช้สู้จริงๆอ่ะ แต่ไอ้คลาสสิกมัน คือถ้าเราหนึ่งหนึ่งกับเขาอ่ะ จะให้มันผมคลาสสิกไหมผมก็ไม่อ่ะ เข้าใจปะ ผมก็เกาะแตก
คลาสสิกมันจะสวนกันยังไงวะถ้าไม่เกาะแตกอะ
อ่า เร่งครับเพื่อน
มีที่เกาะ เร่งเหรอ
ใช่เร่งสวนมีหลายทิศเพื่อน
เตะซ้าย สวนได้แต่ก็โดนอยู่ดีหมัดก็ต่อเขาไงเข้าใจปะ
เป็นรองเขาอะ
เออถ้าเตะปุ๊บก็โดนเขาไง ถ้าคลาสสิกตึงๆก็วัดกันแค่สองสามหมัดปะ สุดท้าย ถ้าแบบตึงทั้งคู่เงี้ย ใครแพ้สองสามหมัดก็แพ้
ตื่นตื่นนี่คือแพ้กันหมัดเดียวก็ก็มีอะ
อืม
อะไรนะเพื่อน
แบบแพ้กันหมัดเดียวอะแพ้แค่หมัดเดียวอะ
มีมีเพื่อน หมัดถ้าถ้าโดนต่อยหมัดดึงก็ถือว่าแพ้เพื่อน
อืม
ใช่
ตัวแพ้เลยฮะ
ใช่เพื่อนใช่ หมัดเปิดสำคัญอะเวลาต่อยกัน
สอนมัดเปิดหน่อยดิ
ไม่แต่เมื่อกี้ก็แตก
บอกบอกนี้ได้เลยปะ
ก็แตกเราก็ได้เขาไม่เห็นเหรอก็แตกเราก็ได้เขา
ได้เพื่อน
เราเล่นเราเล่นเราเดี๋ยว
เราแพ้เขาสองรอบ
ก็บอกได้บอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เพราะว่ายังไม่ได้ warm พอมาหลังๆเราก็ได้แล้ว
เปิดต้องดูเชิงเพื่อนดูลายการเดินผมอะ น่าจะแกะได้อยู่
และอย่างเราไม่ได้ warm ด้วย
ผมถ้าผมเอาจริงอะผมจะเล่นหมัดเปิดเพื่อนถ้าเล่นเอาจริงนะ
อืม
แต่ถ้าคลาสสิกอะอย่าไปอย่าไปสู้เขาเลยคลาสสิกเขาโปรพันมาทั้งวันทั้งคืน
จะเล่นหมัดแรกตลอดอะ หมัดแรกกับหมัดสองอะถ้าผมเอาจริงได้อันนี้
คลาสสิกก็คือไม่มี
เดินแบกเลยอันนี้ผมเดินเล่นๆเนี่ย
คนดูอาจจะไม่เข้าใจคลาสสิกคืออะไรคลาสสิก
อืม
ครับ
คือไม่มี trick หมัดล้วนๆใช่ปะ
แล้วเราต่อยทีมอะทำไงวะ
ไม่มีแก้ไม่มีเก้ออะไรเลย
ต่อยทีมเหรอเพื่อน แต
อืม
คือซัดกัน่ตรงๆห้ามใช้ trick ห้ามใช้สูตรห้ามกดสูตรพูดง่ายๆ
ต่อยทีมอะถ้าผมว่าไปที่ก็แตกอะเขาไม่ก่อแตกกับเราเพื่อน
ก็คือซัดกันทงๆห้ามกดสูตร
อันนี้อันนี้ผมไปลองมาแล้วนะไปลองไปลองไปต่อยทีมประเภทที่แบบว่า
แต่พอดีแล้วเรามันสูตรเยอะเข้าใจปะ
มาลามาต่อยกันสิบคนยี่สิบคนอย่างเงี้ยเวลาวอลแก๊งอะมันก่อแตกไม่ได้เว้ยเพื่อนมันแหลกเว้ยมันวาร์ป
เรามันสายสูตรอะ กดสูตรติดอะ เข้าใจปะก็โดนเรายับถ้า
อืม
ส่วนใหญ่เขาแบบจะเล่นแบบ
เรากดสูตรอะ
ต่อยต่อยมากกว่า
เออ
คลาสสิกไปเลยอะเพราะว่า
พวกนี้เขาต่อยรัวๆก็
อืม
ทำ damage เยอะกว่ามัน
แค่แค่กด shift W แล้วก็คลิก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 
มันไวจบไป
แต่คลาสสิกมันสอนให้เราไม่หลุดใช่ปะ
คลิกอย่างเงี้ย
ใช่เพื่อนมันจะสอนให้เราขาแข็ง
get feel ป่ะแต่ที่เรา ทุกวันนะที่เราเก่งเนี่ยคือเรามีสูตรเยอะ
มันดีตรงนี้แหละคลาสสิกอะแบบสอน
ใช่มัน
shift A
ให้เราไม่หลุด
พัฒนาไวเพื่อน
shift W
กูกูได้เกาะแตกที่กูหลุดไม่หยุดเลย
ปล่อยปล่อยหมัดช้า
<laughs> กูต่อยหลุดไม่หยุด
หมัดวีอย่างเงี้ยกดสูตรเราเยอะเข้าใจป่ะ
เอาละผมมีเพื่อนสองคนแบกก็ก็พอใจละเอาจริงๆผมไม่ต้องต่อยเก่งหรอก
อ๋อ
เออ
สูตรกดสูตรเขากดสูตร เขากดสูตร
โอ้ยเวลาไอ้มินต่อยมันแหงนหน้าขึ้นเลยอะมันต่อยวิธีกันวะ
อ่ามันอยู่ที่แล้วแต่คนเพื่อนแล้วแต่มุมมองคนแล้วแต่ความถนัด
ใช่เหรอ
ใช่ด้วยคลาสสิกเก่ง
ใช่ ความถนัดคนเรามันไม่เหมือนกันไง
อืม
เอาง่ายเหลี่ยมเยอะเออเมื่อกี้เห็นว่าตอนเราเขาต่อย
ผมต่อยทีนึงผมง้างทีนึงอะ
ก็แตกกับเราเขาก็ซียับหมาเหมือนกันเห็นเบ้า
กระจอกวะ
อ๋อปากนี้
อันนี้เราไม่ได้ปากดีแต่แม่หมายถึงว่าเราถนัดของเราแบบนี้ไง แต่ถ้าจะให้ไปต่อยถนัดแบบเขาเราก็โดนเขามาอยู่ดี เข้าใจปะ
ฮาร์ดยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย
อย่างเพื่อนที่ธุระมันเยอะเพื่อนไอเนี้ย
ต่างคนถนัดไม่เหมือนกัน
<laughs>
ตัวตัวธุระเยอะเลย
เออ รอว่างเหรอได้ อะไรก็ดึงผมมาเดี๋ยวนะก็เลยมาคนเดียวนะ
พอมาแล้ว ไอ้เพื่อนผมตอนแรกมาพวกอาเธอร์แหละแต่อาเธอร์มันติดธุระ
เออ
โอ ซี ก็เลยไม่ได้มาผมก็มาเล่นๆแหละเพื่อน
หมัดพุ่งอ่ะหมัดพุ่งหมัดพุ่งคิดว่าไม่ใช่
ผมไปตัดผมมาเนี่ยไปตัดผมเพื่อน ไม่ได้อาเธอร์
ผมเพิ่งตื่นไงผมเลยเหงาๆก็เลยแบบวิ่งเข้ามาเที่ยวที่นี่เฉย
ทิกนะมันก็แค่คลิกไวกว่าเข้าใจปะ คลิกไวกว่า
เอ้ ย
แล้วก็จะไปซ้อมแล้วเพื่อน
คลิกเขาแม่นกว่า
เรียกมาแล้วดิไอ้ต่อยกับลุงผม
เอ้ยเอ้ย
ต่อยกับลุงผมต่อยกับลุงผม
เอ้ ยคลาสสิกมาว่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคลาสสิกมาแล้วสายคลาสสิกมาแล้วมาแล้ว
เอาว่ะ อ่า ยับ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 มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคลาสสิกกับเพื่อนลุงผมต่อยคลาสสิก
ได้ครับได้ได้ ต่อยเลยเหรอเพื่อน
เอาเลยเขาน่าจะเอาเลย
แต่ถ้าถามว่าอะไรใช้จริงได้กว่าได้มากกว่าในการวอลแก๊งก่อแตกนะ ขามันแข็งไงอะ ก่อแตกอะ ก่อแตกขามันแข็ง เออ
เฮ้ยมันหันไวไงทำไงวะเซิร์ฟเวลาหันไวๆอะ
spacebar ไงที่ขวา spacebar
มันชอบกระโดดไปของผมอะ
ให้โดนตัวให้โดนตัวให้โดนตัว เฮ้ย เฮ้ยลุง เฮ้ย
เอ้ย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 
ได้ winterfell เลยนะลุงเฮ้ย
เอ้ย
ไป
อย่าทักเลยเซิร์ฟอย่าทักเลย
พอ หลาน หลานชกปุ๊บไปเลยยาว ยาว หลานหลานชกหลานชกปุ๊บเสียอาการเลย ดูยากครับแต่คนนี้มันแน่น ต่อยทั้งวัน ต่อยทั้งวัน
ผมแค่อยากต่อยไม่หลุดก็พอละแค่นั้นก็พอใจละ ต้อง control เมาส์ใช่ไหม
อืม
boxing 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 มาแล้ว
<laughs> นั่นแหละจังหวะจังหวะแบบบัมกันอ่ะหมัดแม่ง ไวกว่า
พุ่งนะ มันบอกมันบอกผมมันกดแค่เท่าไหร่สี่จังหวะมั้ง
คลิกๆแหละมันก็แค่หมัดมันแม่นคนเรามันต่อยทั้งวันเว้ยมันมันมันดูเออมันแม่นเหมือนเซิร์กอะไอ้แกเห็นป่ะที่ก่อแตกสู้กันอะเขาก็เซรัวเพราะว่าจังหวะเซิร์กมันแม่นกว่าไง
มันแม่นเนี่ย อืมอืม อืมอืม
เขาข่าวใครอะครับลุยลุงเหรอนะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบัตรสุดท้ายว่ะเย็นลูเย็นลูบัตรสุดท้าย
พี่
มาสุดท้ายเขา
บัตรอาไงเออมันก็เป็นอีโมเย็นลูลุงเป็นตะเบลเลยนะ
ลุงเขาเล่นอาร์ใช่ป่ะ
ใช่เหรอพี่คนนี้ winterfell เลยเหรอ
เฮ้ยอย่างนี้ลุงจะชนะนะ
ลุงเกือบชนะแล้วเมื่อกี้
ถ้าไม่ใช่ตัวอาชนะแล้ว
กูลืมดูกูลืมดูเลือดเลือดกูลืมคิด
ลุงคิก
โอ้ยเอาเรื่องก็เลยอ่ะ
ปัดลุงไวจัดเลยเขาเล่นคลาสสิกอ่ะ ปัดลุงไวจัดเวลาเล่นคลาสสิกไอ้เนี่ยต่อยคลาสสิกอะอย่างเอา
เอาละครับอีกยังไงครับจดจดจ้องจ้องเปิดไปแล้วบัตรแรก พอมันยังไง อ่ะมาเขาไวกว่า ไปแล้วครับยาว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  อีกคนนึงอะไรนะชื่ออะไรนะ
ไอฮาร์ดฮาร์ด
ฮาร์ดวินเทอร์บวกกับแม็ก บาร์เบอร์
<laughs> ไอยอันนี้อันนี้อันนี้เพื่อนผมชื่อชื่อชื่อโจ๊กเกอร์
อาจจะเกิดอ่ะ
ไอฮาร์ดต่อยก่อแตกไงแต่ไม่มันยังไม่มาปล่อยอาร์เธอร์มาเซิร์ก
อ๋อ ใช่อ่ะ
ใช่แต่ว่า
แต่เขาขนาดคลาสสิกหมดใช่ไหมเออต้องอย่า
ก็ใส่คลาสสิกเหมือนเดิ มใช่ตอนแรกมันไม่ได้ก่อแตกเว้ย
มันต่อยไม่หลุดเลยไอ้เฮีย
เฮ้ยลุงเดี๋ยวหลานต้องแก้มือล่ะ
ฮะ ไอ้กูได้โยกูได้โยกูได้โย
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะรู้เปล่า
ไอ้เฮียอีกหมัดนึงเกือบหล่อแล้วไอ้สัตว์ชนะได้กูเลิกเล่นเลยเฮีย
<laughs>
แต่เซิร์กว่าเซิร์กก็ได้ด้วยบอกให้คลาสสิกถ้าถ้าถ้ามาพัวพันกับมันอ่ะก็ได้อยู่แต่คือเราไม่ได้มาพัวพันกับมันมากไงเราเล่นแต่ พอแตกไง ถ้าเราแบบมาพัวพันกับมันอะไรเงี้ยมาอยู่กับมันเนี่ยก็ได้